สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับในส่วนของช่อง JN Solar Application นะครับวันนี้ เราก็มาพูดกันต่อนะครับในส่วนของการนำอินเวอร์เตอร์ไปใช้งานนะครับอันนี้ก็ มาที่เว็บไซต์ของ Goodwe นะครับก็ต้องขอขอบคุณ Goodwe ครั้งหนึ่งนะครับขออนุญาตนำข้อมูลมาใช้นะครับเป็นการเผยแพร่ความรู้นะครับให้กับผู้ที่สนใจนะครับก็ thank you very much for Goodwe company. I would like to take any useful data of your recommendation to explain for everybody to know something for the solar energy. Thank you very much. นะครับเราก็มาดูนะครับมาดูกันในส่วนของตัวที่เป็นโซล่านะครับก็มีส่วนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เว็บไซต์เขาเผยแพร่อยู่แล้วนะครับก็จะมาดูตรงนี้ครับอันนี้ก็เรามาอ่านข้อมูลตรงนี้ดูสักนิดหนึ่งผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับในส่วนของงานติดตั้งเรานะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่ก็น่าจะมีประโยชน์นะครับก็จะเป็นข้อมูลทั่วไปนะครับก็เป็นโปรเจกต์นะครับของ100กิโลวัตต์นะครับเป็น Solar Power Plant นะครับก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ของมิวนิกของเยอรมนีนะครับแล้วก็ใช้ PV Panel เนี่ยนะครับใช้ขนาดแผงของแผงก็คืออยู่ที่ 350 วัตต์นะครับ350 วัตต์ที่เป็นแบบ mono นะเป็นแบบ mono นะครับ crystalline silicon ซึ่ง monocrystalline silicon เนี่ยเป็นแผงเซลล์แสงอาทิตย์ที่มี ประสิทธิภาพสูงนะครับ 18-20% ได้นะครับประมาณนั้น นะครับส่วนตัวนี้ก็คือ350 วัตต์เนี่ยก็เป็นแผงนะครับเป็นแผงที่เขาทำการทดสอบที่ ค่า STD นะครับก็คือค่าที่เราทำการทดสอบที่ค่าความเข้มแสงนะครับที่ 1,000 วัตต์ นะ 1,000 วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับแล้วก็ใช้อุณหภูมิในการทดสอบอยู่ที่ 25 องศา C นะครับแล้วก็ใช้ค่า Amax เนี่ยอยู่ที่ 1.5 นะครับก็จะได้ค่า การผลิตนะครับของแผงนี้อยู่ที่ประมาณ 350 วัตต์ peak นะครับแต่นี้ไอ้350 วัตต์ peak นี่ก็ขึ้นอยู่กับนะครับขึ้นอยู่กับค่าความเข้มแสงนะครับบ้านเราก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะก็ไม่ได้ถึงพันนะไม่ได้ถึงพันวัตต์ต่อตารางเมตรเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ค่าที่ได้ก็อาจจะต่ำกว่า 350 วัตต์นะครับ อินเวอร์เตอร์ที่ใช้ในโครงการนะครับก็เป็นของเขานะครับเป็น Goodwe รุ่น GW 30K MT นะครับเป็นแบบ 3 phase นะครับ Commercial Inverter นะครับเป็นหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ นะครับเราก็ มาดูนะครับก็เป็น GW 30KMT นะเป็น 3 phase commercial inverter นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูหน้าตาเป็นยังไงนะครับเราก็มาที่ตัวซีรีส์ของมัน นะครับเราก็เห็นว่าตอนนี้ก็น่าจะเป็นตัว SMT series นะครับก็มีเป็น 3 phase นะครับเป็น 3 MPPT นะครับแล้วก็มี 25-36 กิโลวัตต์ นะครับ ทั่วๆไปรุ่นนี้ก็จะเป็น แบรนด์ใหม่นะครับของ SMT Series นะครับเป็น ขนาด ปานกลางนะครับแล้วก็ใช้สำหรับ rooftop ที่เป็นแบบขนาดใหญ่ได้นะครับ นี่นะครับแล้วก็ให้ประสิทธิภาพสูงนะครับอยู่ที่ 98.8% นะครับแล้วก็มี การปรับปรุงให้เป็น 3 นะครับ 3 MPPT นะครับก็คือสามารถใช้ได้ถึง 3 MPPT นะครับก็สามารถต่อได้รับแสงได้หลายมุมกันนั่นเองนะครับ with weight จัดนะครับก็คือตอนนี้ก็คือประมาณสัก40 กิโลกรัมนะครับมีขนาดเล็กกระทัดรัด นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นทั่วๆไปนะครับ maximum DC input voltage นะครับอยู่ที่ 1,100 โวลต์นะครับแล้วก็ wider MPPT range นะครับย่านของ MPPT เนี่ยก็จะค่อนข้างจะกว้างนะครับ เริ่มที่ start up voltage นะครับอยู่ที่ 180 โวลต์นะครับแล้วก็ เรื่องของ การผลิตเขาก็มีเรื่องของการการันตี power นะครับในส่วนของการผลิตกำลังไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีอายุการใช้งานที่ยาวนะครับอันนี้ก็เป็นที่เขาเรียกว่า Y นะครับ Y MPPT range นะครับก็คือ 200 ถึง 950 โวลต์นะครับอันนี้เราก็จะเห็นค่อนข้างไปได้ไกลนะครับก็เป็น 3 phase นะครับโทษครับเป็น 3 MPPT นะครับ asymmetric design นะฮะนี่นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคครับก็คร่าวๆประมาณนี้รายละเอียดก็ เราก็อาจจะดูแค่นี้ก่อนนะครับก็เราไปดูที่ตัวรุ่นเขานะครับ ผมติ๊กโหลดไปแล้วนะครับก็ตัวนี้เนาะก็เป็น GW 50โทษครับ 30KMT ตัวนี้นะครับก็โหลดที่ DC นะครับ maximum DC input power อยู่ที่ 3,000 โทษครับ 39,000 นะครับมีหน่วยเป็นวัตต์นะครับ แล้วก็ wide range อย่างที่เขาบอกนะครับ MPPT range เนี่ย200 ถึง 950 นะครับ maximum DC voltage อยู่ที่ 1,100 นะครับข้อนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เรา ที่มันดีนะครับเพราะว่าเวลาเราไปดูในส่วนของการต่อเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นภาพนะครับว่าเราสามารถต่ออนุกรมแผงเนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ Start up voltage อยู่ที่ 180 โวลต์นะครับ Nominal DC input voltage อยู่นะครับประมาณค่าปกติก็อยู่ที่ 600 นะครับ แล้วก็ max input current นะครับเนื่องจากมันเป็นแบบ3 string 3 MPPT นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีแบบนะครับ25 25 แบบนี้นะครับแล้วก็ max short circuit current ยอมได้อยู่ที่ประมาณ 31.3 โวลต์นะครับ number of MPP นะครับ tracking ก็คือ3นะฮะอย่างที่เราทราบกันนะครับ เพราะฉะนั้น number นะครับ of input string per track นะครับก็จะมีข้างละ2นะครับ2 string นะครับข้าง2 string นะครับ นะครับประมาณนี้เนาะนะครับในส่วนของที่เป็นค่าที่เป็นค่า AC นะฮะ AC นะครับ เราดูตัวนี้อยู่นะครับเพราะนั้น nominal output power นะครับก็อยู่ที่ 30 กิโลวัตต์นะครับ AC นะครับแล้วก็ max output power เป็นวัตต์อยู่ที่ 3,300 นะครับเขามีคอมเมนต์2อยู่นะฮะต้องไปดูในตัว ที่เขาใส่คอมเมนต์2ไว้นะครับว่าคืออะไรนะครับ โอเคนะฮะ เขาบอกว่ามี for มันใช้ไปในประเทศต่างๆเนาะเราก็ไม่ข้ามไปแล้วกันนะครับ เราก็มาดูในส่วนของ nominal นะครับ output นะครับ output voltage นะครับก็เป็น 400 นะครับ 3 LNPE นะครับเป็นแบบ 3 สายนะครับมี neutral มา PE PE นี้ก็คือในส่วนของที่เป็น เขาเรียกว่า ระบบป้องกันไฟรั่วสายดินของเรานั่นเองนะครับย่อมาจากคำว่า protection earth นะครับหรือเป็นแบบ 3 สายนะไม่มี neutral ก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับความถี่ก็คือใช้ที่ของเราได้นะครับที่ 50 Hz นะครับแล้วก็มี max output current อยู่ที่ 48 แอมป์นี่นะครับ 48 แอมป์อันนี้ฝั่ง AC นะครับ harmonic distortion นะครับก็อยู่ที่ประมาณน้อยกว่า 3% นะครับ max efficiency 98.8 นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวข้อมูลนะครับในส่วนของตัว Data นะครับก็ยังมีการป้องกันที่เรารู้จักกันก็คือ IP65 นะครับก็กันฝุ่นแบบสมบูรณ์แล้วก็กันน้ำได้น้ำสาดน้ำอะไรได้หมดนะครับยกเว้นน้ำท่วมชั่วคราวอะไรเงี้ยครับ นะครับก็มีหลักการระบายความร้อนด้วยพัดลมนะครับเป็น full นะครับเป็น full อะไร cooling นะครับเป็น fan cooling ครับขออภัยเป็น fan cooling นะครับ อ่ะนะครับประมาณนี้เนาะนะครับเราก็กลับไปดูที่ Data ของเราที่เราเอามา ดูนะเพื่อเป็นการอ่านข้อมูลนะครับสำหรับ เป็นความรู้และก็ศึกษาโปรเจกต์ต่างๆ ที่เขาทำมาแล้วนะครับ ก็น่าจะมีประโยชน์กับเราไม่มากก็น้อยนะครับ ในส่วนของ DC capacity นะครับก็อยู่ที่ 288 แผงนะครับ ก็คือเราใช้แผงตัวนี้นะครับอยู่ที่ 350 วัตต์นะครับ มันก็คือ 0.35 กิโลวัตต์ ก็คือเราเอา 350 วัตต์หารด้วย 1,000 ก็ทำเป็นกิโล นะครับ คูณด้วย 288 ชิ้น pieces แปลว่าชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้มาอยู่ที่ 100.8 กิโลวัตต์ peak นะครับ เพราะฉะนั้นระบบเราต้องการอยู่ฝั่งนี้ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นฝั่งที่เป็น DC นะ DC เรานะครับแต่นี้ install นะครับ ก็คือ rated AC capacity นะครับ ก็คือเรามีตัว inverter เนี่ยนะครับ เรามีอยู่ 3 ตัวเนาะนะครับ มี 3 ชิ้นนะครับ เราก็คูณ 30 กิโลวัตต์ได้ทั้งหมด 90 กิโลวัตต์นะฮะ นี่ก็คือสิ่งที่เราได้มา นี่ตัวนี้นี่ครับ ตัวสีนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราลองอ่านดูเล่นๆนะมาศึกษากันนะครับดังนั้น ในส่วน ตัวอื่นนะครับ DC per AC ratio 1.12 นี่อันนี้ไม่แน่ใจข้อมูลนี้นะครับ ตอนนี้มาดูในส่วนของตัวอื่นนะครับเขาก็บอก Goodwe ตัวนี้นะครับ ก็มี DC oversizing เนี่ยได้ถึง 30-50% นะครับ แต่ว่าโปรเจกต์นี้นะโปรเจกต์บางตัวเนี่ยอยู่ที่ 12%นะฮะอาจจะมี over voltage มาได้ เพราะว่ามีความเข้มของแสงเนี่ยสูงเท่านั้นเองนะครับ Project component นะครับที่เราศึกษากันในวันนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เราลองมาดูทีละตัวนะครับ ก็มี PV panel นะครับ ก็คือแผงนะครับ เราคุยไปแล้วนะครับ มี 350 วัตต์ peak นะครับ เป็นแบบ mono นะครับ มีทั้งหมดก็คือ 288 แผงนะครับ 288 แผงตัวนี้ครับมันจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ 288 แผงนะครับ แล้วก็อินเวอร์เตอร์เราใช้ 3 ตัวครับ ตัวละ 30 กิโลวัตต์นะครับ ตัวละ 30 กิโลวัตต์นะครับ Construction Material นะครับ เป็นแบบ Rooftop Support System ก็คือใช้แบบ เขาเรียกอะไรนะครับ ใช้แบบติดตั้งบนหลังคานะครับ เป็นลังอลูมิเนียมนะครับ DC cable ใช้สาย 6นะอันนี้น่าจะเป็นเมตรนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเพื่อเป็นการแชร์ความรู้กันนะครับ อันนี้ก็เป็น DC cable นะครับ 1,250 นะครับ AC cable โทษครับ DC cable นะครับ เป็น PV1F เนาะขีด6นะครับ ก็คือ6 square มิล 6 ตารางมิลลิเมตรนะครับ AC cable ก็คือถ้าเป็น AC ก็คือ มีทั้งหมด 5 เส้นนะครับ ใช้ก็คือใช้สายเบอร์ 16 นะครับ 150 เมตรนะครับ ก็น่าถ้าจะคิดก็คงมี L 3 เส้นนะครับ มี N เส้นหนึ่งก็เป็น 4 แล้วก็ PE นะครับ ก็จะครบ 5 เส้นพอดี การสื่อสารระหว่างอินเวอร์เตอร์ใช้เทคโนโลยี RS485 นะครับ ก็จะใช้สายอยู่ประมาณสัก 100 เมตรนะครับ AC board นะครับก็เป็น 3 นะครับ เป็น3 Leakage Current Protection นะครับ 30 Sub Breaker นะครับ SPD แล้วก็มี 1 Main Switch นะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับ Data Logger ก็ใช้ตัวนี้ครับ เป็นการสื่อสารผ่านระบบ Wi-Fi นะครับ แล้วก็เก็บไปที่ Cloud นะฮะอันนี้ก็จะมีที่เขาเอามาให้ดูนะครับเรียกว่าเขาเรียกว่า EZ Logger Pro นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดู ผมก็น่าจะทำไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะมาแล้วครับ นี่ตัวนี้ครับ หน้าตาจะประมาณนี้ครับของเขานะครับ ก็เป็น Goodwe EZ Logger Pro นะครับ นี่หน้าตาจะประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นลักษณะของการสื่อสารนะครับเป็นแบบ เชื่อมต่อระหว่างตัวอินเวอร์เตอร์ด้วยกันนะครับ โดยวิธีใช้สาย RS485 นะครับ นี่นะโอเคเนาะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ นี่คือหน้าตาของเขานะครับสำหรับตัว EZ Logger Pro นะครับอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็จะมีประโยชน์กับเราเพราะว่าเราจะทราบจำนวนนะจำนวนของแต่ละชุดแต่ละระบบของเราว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับแต่นี้ PV panel นะครับmain feature มีอะไรบ้างนะครับก็เรื่องของ PMAX เราทราบอยู่แล้วเนาะนะครับแผงต่อแผงนะครับอันนี้ต่อแผง maximum power voltage VMP ก็คือ 39.1 โวลต์นะครับแล้วก็มี maximum power current อยู่ที่ 8.94 นะครับแล้วก็มี open circuit voltage นะครับซึ่งมันจะต้องมากกว่าตัวนี้อยู่แล้วนะครับอยู่ที่ 47.5 โวลต์นะครับขนาดของแผงมีหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับก็คือความยาวอยู่ที่เกือบ 2 เมตรนะครับความกว้างเกือบเมตรนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นความหนานะครับ40นะครับ40มิลลิเมตรเนี่ยบางทีเราต้อง คือถ้าเราคล่องแล้วก็คงไม่น่ามีปัญหานะครับผมเคยซื้อผิดนะครับซื้อเล็กมั่งใหญ่มั่งเวลาเรายึดไอ้ตัว ยึดแผงเข้ากับโครงของตัวอลูมิเนียมนะครับมันก็ สั้นไปบางทีมันลอยนะมันยึดได้ไม่แน่นนะครับที่เป็นตัวยึดแผงข้างของตัวเซลล์ครับหรือว่าไอ้ตัว N clamp นะครับก็จะมีปัญหานิดนึงนะครับ เรามาดูในส่วนถัดไปนะครับว่ามีอะไรบ้างนะอันนี้เราเรียกว่า cabling cable น่าจะ cable เนาะนะครับแล้วก็ connection diagram นะครับว่ามีอะไรนะครับเราก็จะมีเรื่องของตัวนี้ครับนี่นะครับเราจะมาดูแต่ละตัวนะว่าอะไรบ้างอันนี้เนี่ยถ้าดูจากรูปนะครับถ้าใครเป็นไฟฟ้ามา หรือว่าสาขาที่เกี่ยวข้องทางวิศวะน่าจะพอนึกภาพออกนะครับมันก็คือระบบนะครับระบบหนึ่งในการต่อนะครับไอ้ตัวนี้ก็เป็นอินเวอร์เตอร์เราถูกไหมครับเป็นอินเวอร์เตอร์เรานะครับเราก็จะมีจากระบบของเขาเนี่ยเขาก็จะมีทั้งหมด3 MPPT นะนี่3 MPPT นะครับแล้วก็ในแต่ละ1 MPPT นะครับก็คือเขาจะมีอยู่2 array นะต่อแบบนี้ได้ นี่ครับนี่ต่อแบบนี้มาเรียบร้อยครับ นี่นะนี่แบบนี้นะครับเขาก็จะเห็นว่ามันมีวิธีการ ต่ออยู่นะครับแต่นี้ก็เป็นแบบ96นะฮะมี96นะครับชิ้นนะครับ96แผงนะครับแผงหนึ่งก็คือ300เพราะนั้นคูณแผงรวมออกมาก็จะได้ทั้งหมดนี้อยู่ที่ 33.6 กิโลวัตต์ peak นี่นะครับทั้งระบบเลยต่อ1อินเวอร์เตอร์เราจะได้มา 33.6 นะครับ แต่ละแผงด้านบนก็จะมีการต่อนะครับก็คือ A1 A2 ใช่ไหมครับ แผงที่1จนถึงแผงที่16แบบนี้ครับ ลองคำนวณดูได้เนาะ16นะครับ มีทั้งหมดกี่เนี่ย กี่แถวนะครับอันนี้ก็เป็น A1 A2 B1 นะครับแล้วก็ B2 แล้วก็ C1 แล้วก็ C2 สำหรับกลุ่มนี้นะครับก็จะใช้ในส่วนของ MPPT แรกนะครับแบบนี้เนาะนะครับตัวถัดมาก็จะเป็น MPPT ถัดไปนะครับก็จะใช้อีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็จะเห็นว่ามันจะใช้ตัวนี้นะครับในส่วนของสีน้ำตาลนะครับ ส่วนตัวถัดมานะครับตัวถัดมาก็เดี๋ยวเราลองมาดูมันพอดีปากกาเปลี่ยนสีไม่ได้นะมาได้แล้วฮะ ก็เป็นสีฟ้าแล้วกันเนาะอันนี้จะเป็นสีไฟใหม่นะครับ นะครับแบบนี้เนาะปึ๊บมานี่ครับก็จะได้อีกหนึ่ง นี่ครับนี่ string เนาะต้องขออภัยเมื่อกี้ผมบอก array หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็เป็น1 string 1 string ต่อกันอนุกรมกันนะครับก็จะได้สมมุติว่าถ้าเราดูนะครับจากลักษณะของเขานะครับเขาต้องต่อเป็นอนุกรมเนาะถูกไหมก็เป็นสายเบอร์ เป็น PV1F นะครับเบอร์ 6 ตารางมิลนะครับมีจำนวนทั้งหมด 2 เส้นนี่แบบนี้นะครับก็คือมีบวกและลบนะครับอันนี้คงพอเข้าใจกันนะครับ แล้วก็มีนะครับในส่วนที่แต่ละ string ที่เขาต้องการนะครับสมมติว่าเรามี 39 โวลต์นะครับต่อ1 maximum เติมเป็นแรงดันทางด้าน VMP นะครับเพราะนั้นก็คูณด้วย 16 เพราะว่าอนุกรมกันมันก็ได้แรงดันกันออกมานะครับว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เนาะลองคูณกันเอาเองแล้วกันนะครับต้องขออภัยนะครับ น่าจะคูณกันได้อยู่แล้วล่ะนะครับต่อไปก็มาดูเรื่องของ connection diagram นะครับ each ก็คือแต่ละ string นะฮะมีการต่อเป็นแบบอะไรครับ 16 panel อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ total capacity ก็คือเรามีทั้งหมด 6 string นี่ครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับก็คือ 6 string นะครับชุดที่ 1 ชุดที่ 2 3 4 5 6แบบนี้6 string ครับ string ละ 16 แผงวันนั้นคูณกันได้ 96 แผง นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของแผงนะครับตัวถัดมาในระบบของเรานะครับมันจะมีทั้งหมด นะครับอยู่ด้วยกันทั้งหมดก็คือเรามี กิจนะครับที่เป็นอินเวอร์เตอร์อยู่ทั้งหมด 3 ตัวนะครับตัวละ 30 กิโลวัตต์นะครับเพราะนั้นเรารวมกันก็ได้ทั้งหมดกำลังการผลิตก็คือ 30 90นะครับก็คือ3คูณ30 ก็ได้ 90 กิโลวัตต์นะครับอันนี้เป็นรุ่นของอินเวอร์เตอร์นะครับเป็น GW 30K MT นะครับเพราะนั้นตรงนี้สรุปแล้วเราทราบแล้วนะครับว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับเท่ากับเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็คือ string นะครับเป็น16 panel นะครับใครมีเครื่องคิดเลขลองกดตามผมดูก็ได้นะครับดูว่าในระบบเราตอนนี้มีทั้งหมดกี่แผงนะครับที่ใช้แรงดันอนุกรมกันอยู่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีทั้งหมดนะครับ16 แผงนะครับคูณ 39.1 แล้วกันคูณตรงๆมีเครื่องคิดเลขอยู่ใกล้ตัวพอดีนะครับได้มา 625.6 นะฮะตรงนี้ก็จะได้มา 625.6 โวลต์นะครับต่อ1อะไรครับต่อ1 string ต่อ1 string เพราะฉะนั้นตอนแล้วตรงนี้นะครับเราก็จะได้ออกมาแล้วนะครับแบบนี้ง่ายๆแบบนี้นะครับแล้วถ้าสมมติว่าแผงหนึ่งมันเท่าไหร่นะครับ300 350คูณ16นะครับ350คูณ16นะครับก็จะได้ออกมา 5.6 นะครับต่อ1 string นะครับ 5.6 กิโล วัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นใน 1 MPPT นะครับ เราก็เอา 5.6 คูณ 2 นะครับ ก็จะได้ออกมา 11 จุดเท่าไหร่เนี่ยจุด2นะครับกิโลวัตต์นะครับ อันนี้คือต่อ 1 MPPT นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการคำนวณง่ายๆแบบนี้นะครับ ตัวถัดมาเราลองมาวิเคราะห์ดูซิเป็นยังไงบ้างนะครับอินเวอร์เตอร์เขาบอกแล้วครับ แต่ละตัวเนี่ยเขามีการสื่อสารก็ใช้ตัวนี้สื่อสารกันนะครับ ใช้สาย RS485 คำต่อแบบนี้ครับนี่เขาจะมีการเป็นเทคโนโลยีที่ รุ่นแรกที่ผมยังใช้ก็ยังใช้ตัวนี้อยู่นะครับ นี่ตัวนี้นะครับสื่อสาร นะครับก็นี่ครับมาต่อยัง EZ Logger Pro นะครับแล้วก็ต่อออก Wi-Fi router ก็ขึ้น cloud นะครับอันนี้ก็เป็นระบบนะครับระบบที่เราใช้กันมานะครับขออนุญาตเปลี่ยนจากสีฟ้าซึ่งปกติเป็นสาย neutral นะของสายไฟระบบใหม่นะครับ ต่อไปก็เป็นสีน้ำตาลนะครับเปลี่ยนสี อันนี้ก็เป็นอินเวอร์เตอร์ชุดที่1นะครับชุดที่ 2 แล้วก็ชุดที่3นะครับเพราะฉะนั้นแต่ละตัวเนี่ย กำลังการผลิตมัน 11.3 11.2 กิโลวัตต์ต่อ 1 string นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เนี่ยผลิตได้เท่าไหร่ก็เอาคูณด้วย 3 ก็เป็นประมาณ 33.6 นะครับจุด6กิโลวัตต์ นี่ก็คือกำลังการผลิตทั้งหมดของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ถูกไหมครับนะครับ เพราะฉะนั้นเราอันนี้เป็นฝั่ง DC เนาะเพราะนั้นมันมีประสิทธิภาพอะไรของมันนะครับ แล้วเราคิดที่กำลังไฟฟ้า ที่ 1,000 วัตต์ต่อตารางเมตร เพราะยังไงมันก็ไม่ถึงนะครับ เพราะนั้นตรงนี้ก็ใช้ 30 กิโลวัตต์ได้นะครับ นะครับ อันนี้น่าจะหมด section ตรงนี้แล้วนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็เป็นอย่างที่บอกอินเวอร์เตอร์มี DC เข้าแล้วก็มีไฟ AC นะครับ เราไม่พูดถึงเรื่องของการป้องกันนะครับ อันนี้ก็มาดูเรื่องของการ wiring นะครับไดอะแกรมการต่อนะครับ output ของแต่ละตัวก็ต่อออกมา 3 ชุดเข้า AC board นะครับอย่างที่เขาเล่าให้ฟังนะครับ เสร็จแล้วก็มาต่อชุดนี้ครับ นี่ชุดนี้นะครับ นะชุดนี้ก็เป็นหม้อแปลงนะฮะต่อเป็นแบบ star แล้วก็เดลต้านะครับจ่ายออกไปให้คืนให้กับระบบนะฮะจ่ายให้กับระบบคืนเข้าไปนะครับ ระบบแรงดันที่ใช้ฝั่งแรงต่ำก็อยู่ที่ 380 โวลต์380 โวลต์เป็น line to line นะครับ แล้วก็ up to ขึ้นไปก็เป็นหม้อแปลงนะฮะ up จาก 380 โวลต์เป็น 34.5 kV แบบนี้นะครับ ก็เป็นทางฝั่งทางด้านแรงสูงนะครับ แล้วก็จ่ายผ่านระบบเข้ามานะครับ ส่วนเข้ามาสู่ตัวหม้อแปลง อีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ up to เป็น154 กิโลโวลต์นะครับ อันนี้ก็เป็นระบบ grid ใหญ่ที่เราต่อออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นหม้อแปลง อันนี้ก็เป็นหม้อแปลง นะครับเป็นหม้อแปลงตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นหม้อแปลงตัวที่2นะแบบนี้นะฮะก็ up ไปผ่านระบบแล้วกล่องต่อสายอะไรขึ้นมาแบบนี้ นั้นไฟเราก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ขั้นด้วยกันนะครับ ก็คือผลิตออกมาเป็น 380 โวลต์นะครับ แล้วก็ up เป็นหม้อแปลงผ่านหม้อแปลงเป็น 34.5 แล้วก็ up นะครับยกระดับแรงดันให้มันสูงขึ้นเป็น 54 kV นะครับก็เป็นระดับไฟฟ้าแรงดันสูงเรานั่นเองนะครับ อันนี้ก็ในส่วนของ 50 นะครับเมกะวัตต์นะฮะเมกะ VA จริงๆมันเมกะ VA นะครับมันต้องเป็นเมกะ VA อันนี้ก็ นะครับก็คือเป็นระดับ 50 ล้าน VA นั่นเองนะครับก็คือเป็นขนาดของหม้อแปลงนะครับเป็นขนาดของหม้อแปลงนะครับ โอเคครับในส่วนของตัวอื่นนะครับไฟฟ้าน่าจะมีประมาณนี้เนาะนะครับตัวนี้เราลองมาดูในส่วนของตัวอื่นเนี่ยครับเขาก็จะบอกว่าใช้ EZ นะครับ EZ Logger Pro นะครับเป็นแบบ 3 Communication นะครับต่อ 1 Inverter นะครับต่อเข้ามานะครับเพราะนั้นเราก็มีพอร์ตนะครับ Communication port can support up to อ๋อแสดงว่าพอร์ตของการสื่อสารเนี่ยสามารถใช้ได้สูงถึง 20 Inverter นะครับ อันนี้ผมอ่านตามนี้นะ ผมอาจจะอ่านผิดอ่านถูกนะครับ ต้องขออภัยแล้วกันนะครับ อ่ะนะครับ ภาษาอังกฤษก็ยังไม่ค่อยคล่องนะครับ อ่ะนะครับวันนั้นเรามาดูในส่วนของประสิทธิภาพนะครับ เราก็จะได้เป็นระบบรวมนะครับของระบบนะครับ ก็เป็นโปรเจกต์100 กิโลวัตต์ที่ประเทศเยอรมันนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ก็เป็น variant ก็คือเหมือนตัวแปรอะไรสักอย่างนึงนะครับในระบบของเรานะครับ แล้วก็ในส่วนของ main component นะครับ ก็มีการใช้นะครับในส่วนของ fin orientation เนี่ยอยู่ tilt angle เนี่ยครับอยู่ที่ 38 องศานะครับ PV module ใช้ตัว KM 360 M 72V อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดก็เป็น Jinko Solar นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยนะครับ PV array นะครับก็ number module ทั้งหมดในระบบเราใช้ไป 288 นะครับ แล้วก็ใช้ inverter model เนี่ยครับทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ตัวละ 30 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ในส่วนของ azimuth เซตที่0นะครับ P norm ก็คือ power ที่ nominal ที่แผงนะครับ 350 วัตต์อยู่แล้วนะครับ P norm total ก็คือ 101 นะครับ กิโลวัตต์ peak นะครับ แล้วก็ P norm power AC 30 P norm total ก็คือ 90 กิโลวัตต์ที่เป็นฝั่ง AC นะครับแบบนี้นะครับ Main Simulation Result นะครับ อันนี้ถ้าดูให้ดีเนี่ยน่าจะเป็น PVC นะ ถ้าผมจำไม่ผิดรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ System Production ก็คือขออภัยครับ System Production Energy ก็คือได้ออกมานะครับ ได้อยู่ 125 เมกะวัตต์ฮาวนะครับ ต่อปี เมกะวัตต์ฮาววัตต์ฮาวก็คือเป็นค่า ในส่วนของค่าพลังงานนะครับ ปกติเราอาจจะเป็นกำลังไฟฟ้าก็คือเป็นวัตต์นะครับ แต่นี้ถ้าเป็นวัตต์ฮาวก็คือค่าพลังงานนะครับ โดยที่1 unit ของเรามันก็คือ 1,000 วัตต์ฮาวนะครับ หรือว่า 1,000 วัตต์ชั่วโมงนั่นเองนะครับ เราทำให้เป็นกิโลเราก็หารด้วย 1,000นะเพราะนั้นเราก็จะได้เท่ากับ 1 กิโลวัตต์ฮาวแบบนี้นะครับ นั้นถ้าตรงนี้อยากรู้ว่าได้กี่หน่วยต่อปีนะครับ ก็เราก็สามารถใช้สูตรนี้ในการคำนวณออกมาได้นะครับ หรือ specific นะครับ period product โทษครับ ไม่ใช่ period นะครับ เป็น specific produce ครับนะฮะก็อยู่ที่ 139 หน่วยต่อกิโลวัตต์ peak ต่อปีนะครับ performance ratio ค่อนข้างดีนะครับ ของเราถ้าเราเคยจำโปรเจกต์ที่เราทำการจำลองได้อยู่ประมาณสัก 72 นะครับ อันนี้ performance ratio นะครับอยู่ที่ 88.97 นะครับ ก็คือเป็นค่า reference yield นะครับหารด้วยค่า ของอะไรครับ final yield นะครับมันมี reference yield กับ final yield นะครับก็คือ 2 ตัวใช่ไหม นะครับมันก็คือค่าประสิทธิภาพนั่นเองนะครับดูว่าค่า reference อะไรครับ reference yield กับ final yield เนี่ย final yield เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ reference yield เนี่ยก็คือค่าที่ได้จากตัว แผงนะเอามาหารนะครับแล้วว่าดูค่าที่ผลิตได้เป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของน่าจะเป็นในส่วนของตัว PV loss PV อะไรเนี่ยครับข้อมูลของเขาเนาะ นะครับแต่ว่าอันนี้ผมไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับอันนี้หรือว่าเป็นโปรแกรมเขาเอง มีหน้าแตกหลายอันนั่นเนี่ย LC correction loss นะครับ PV array loss นะครับก็คือค่านี้นะครับผมขออนุญาตไม่อ่านให้ดูนะครับ นี่คือfinal yield นะครับก็เป็น produce useful energy inverter output นะครับอยู่ที่ 3.39 หน่วยนะครับต่อกิโลวัตต์ peak ต่อวันนะก็ถือว่า ค่อนข้างดีค่อนข้างใช้ได้นะครับ ของเรานี่อยู่ประมาณสัก 5 หน่วยนะครับ ถ้าจะไม่ผิด นะครับ อันนี้ก็เป็น performance ratio นะครับ อ่ะโอเคครับ อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ถัดไปละนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ต้องขอขอบคุณในส่วน Goodwe website อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นการนำข้อมูลนะครับที่ ของทาง Goodwe นะครับเขานำเสนอไว้อยู่แล้วบนเว็บไซต์นะครับ เราก็มีหน้าที่นะครับ เอามาอ่านให้เป็นความรู้นะครับในส่วนของการใช้งานนะครับ พูดผิดพลาดติดขัด อะไรไปบ้างนะครับพูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยเหมือนกับทุกครั้งนะครับ เพราะว่าบางอันก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับอาจจะแปลได้ไม่ตรงกับ สิ่งที่ต้องการสื่อความหมายนะครับ ก็อาจจะทำให้มีการสื่อสารที่ผิดพลาดไปบ้างนะครับ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับในส่วนของผู้ที่สนใจนะครับเรื่องของการศึกษาแบบต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับงานทางด้านโซล่าเรานะครับ เมื่อกี้ก็เป็นจบไปนะครับสำหรับคลิปเรื่องของการอ่านนะครับ Data ข้อมูลต่างๆนะครับ ในส่วนของการผลิตค่าพลังไฟฟ้านะครับ ที่เราได้จากตัวของ Goodwe นะครับ Goodwe เขาก็ทำไว้ให้เราแล้วนะครับ เป็นไซต์ที่เยอรมันนะครับ ก็มีข้อมูลทางด้านพลังงานอะไรต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ ที่อยู่ในระบบนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็วันนี้ก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผมด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะทำอะไรที่เป็น คลิปที่มีประโยชน์นะครับสำหรับด้านพลังงานทดแทนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ สมัยก่อนมันไม่มีคำว่า2 MPT 3 MPT ครับมันก็มีแค่ MPPT เดียวนะครับ เดี๋ยวนี้มันก็มีหลากหลายแล้วมันก็พัฒนาขึ้นไปเยอะ แต่ก่อนเป็นกินอินเวอร์เตอร์ที่ใช้หม้อแปลงตัวเริ่มเลยครับ ต้องยกกันหลายกิโล 15 กิโล 20 กิโล เดี๋ยวนี้เป็น transformer rate ทั้งหมดแล้วนะครับ นั่นก็เลยค่อนข้างจะน้ำหนักจะเบานะครับ แล้วก็ใช้งานสะดวกติดตั้งง่ายนะครับ ประสิทธิภาพสูงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบใจยังไงก็อย่าลืมกดใช้กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีสวีดัตทุกท่านนะครับ